มามื้อนี้กุ้งน้อยสิพามาเฮ็ดสบู่ใช้เอง สบู่สมุนไพรจากธรรมชาตินะ อยากบอกว่ากุ้งน้อยเฮ็ดสบู่ใช้เองมาสามปีสี่ปีแล้วนะ สบายดีวันเสาร์จ้า วันเสาร์บ่เหงาเลยมื้อนี้สิพามาเฮ็ดสบู่ เฮ็ดสบู่ใช้เอง สมุนไพรจากธรรมชาติ อันนี้ก็มีน้ำ น้ำมันผักตำนินกับอันใบมะฮุงเนาะ กุ้งน้อยบดนี่ปั่นผสมกัน แล้วก็สิมีสูตรมะขาม มะขามกับกุ้งน้อยเอาน้ำมันนี่ป่นน้ำ น้ำใบอันตำนินกับใบมะฮุง แล้วก็สิมีอ่าน้ำมันมะพร้าวเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว อันนี้กากกาแฟกุ้งน้อยสิเฮ็ดอ่าสครับนะ ขัดผิวให้มันมีเม็ดสครับนำใส่ในสูตรมะขามเนาะ อันนี้ก็คือหัวเสือสบู่หรือว่าเบสสบู่เฮ็ดจากน้ำมันมะพร้าวคือกัน อันนี้ก็หอมหอมหอมเป็นตะกิน <laughs> อันนี้กุ้งน้อยซื้อมาในอันแต่ฟังไทยเพิ่นเนาะสั่งมาแต่โดนแหละ โลหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละ หาสั่งซื้อได้อยู่แอป Lazada เด้อพี่น้องอุปกรณ์ต่างๆ และที่สำคัญก็แม่นนี่พิมพ์สบู่นะตาหัวใจ <laughs> อันนี้ก็สั่งจาก Lazada คือกัน กุ้งน้อยบ่มีขายเด้อจังได๋ว่าถามว่าอันกุ้งน้อยมีขายบ่บ่มีเด้ออันแต่ก่อนกุ้งน้อยเฮ็ดขายนะก็เลยว่าเหลือหัวเสือมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดใส่หั้นนะ สบู่ใส่ก็เบิดแล้วกุ้งน้อยเฮ็ดสบู่ใส่เองเนาะให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นมาจ้าบัดนี้หม้อฮ้อนแล้วเนาะกุ้งน้อยกุ้งน้อยค้างหม้อน้ำฮ้อนไว้แล้วหม้อฮ้อนแล้วเราก็สิเอาหัวเสือสบู่นี่มาละลาย มาค้างไว้ไว้เนาะเพื่อให้มันละลาย แล้วเราจั่งสิผสมสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ปะไว้ให้มันละลายก่อน นี่เนาะมันก็สิค่อยละลายแบบนี้ ค่อยละลายเป็นน้ำแบบนี้ ละลายแล้วจ้านี่สิประมาณนี้เนาะจ้าได้เวลาผสมแล้วโอ้ยฮ้อนเหี่ยเราสิผสมอันนี้สูตรนี้ก่อนเนาะ สูตรใบมะละกอกับตำลึง ใบมะฮุงกับผักตำเน่นเนาะถอกลงไปเลย อันนี้บ่ได้ฮ้อนแห้งได้อุ่นๆอืมสีสัน และ koungnoy ก็สิใส่ น้ำมันมะพร้าวลงไป โอ้เพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับผิว ถ้าอยากใส่น้ำผึ้งก็ได้เด้อ แต่ว่า koungnoy มักน้ำมันมะพร้าวหลายกว่า มันสิเฮ็ดให้ผิวชุ่มนุ่มดีเนาะ น้ำมันมะพร้าว จ้า หูสีเขียว เข้มข้นมาก เข้มข้นแห้งหลาย สมุนไพร หอมน้ำมันมะพร้าว เป็นตะกินแห้ง <laughs> เป็นตะกิน กินหอมหอม มาบัดนี้ได้เวลาหยอด เอาเลย ที่ใส่ตัวนี้ก่อนคอย อืมลดลดลด เป็นฟองเลยนะกระยามัน อืม ลดลด เติมเติม ไปแล้วไปแล้ว มะขามตำนิน นี่ใส่หลายๆเลย เนื้อมะขามเปียกยั่วๆ หมักใส่ส่วนผสมหลายๆนะ <laughs> มันจึงถึงใจ อืมผัก ถึงใจเลย แล้วก็สิใส่อันนี้ที่เป็นสครับนะ koungnoy สิเฮ็ดสูตรสครับ ใส่อัน กากกาแฟ ลงไปจักหน่อย เวลาเราขัดผิวนะ จังได้คัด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 นี่ น้ำมันมะพร้าวลงไปอีกหืมยั่วๆ <laughs> อืม หอม ลงไปเลย มือเริ่มสั่นแล้ว เดี๋ยวไปจ้า ตัวนี้อีกแม่พิมพ์หนึ่งนะ มือนี่บ่แม่นเลยมือนี่ ผ่านไปสองชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไป แห้งแล้วจ้า แห้งแล้วแห้งแล้ว แข็งแล้วแข็งแล้วจ้า ได้เวลาแกะแล้วนะมันนี่ ได้เวลาแกะแล้ว มาจ้าผ่านไปสองชั่วโมงก็แข็งแล้วเนาะ แข็งโตแล้วได้เวลาแกะแล้วจ้า แกะก็ง่ายๆเนาะ ง่ายๆเลย หัวใจสีเขียว หัวใจสีเขียวจ้า นี่ อุ้ย <laughs> เป็นตาหักเป็นตาแพง สวยงามเลยพี่น้อง งามแท้อันนี้ <laughs> งามแท้เป็นตาหักเป็นตาแพง เฮ้ยหอม เป็นตะกินเป็นตะกิน เตียง ตะมุตะมิ หัวใจ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง เป็นเพลงเสยเลย นี่ สวยจ้า น่ารัก หมด แกะง่ายๆนะ แกะง่ายๆเลย I love you baby น่ารักไหมคะ หัวใจสีเขียว ไม่ แกะสีดำ ง่ายๆ หัวใจสีดำก็มีเด้อจ้า หอมกาแฟ เป็นตะกินแห้ง <laughs> หอมกาแฟหอมน้ำมันมะพร้าว น่ากินน่ากิน เป็นตะแสบเนาะ นี่ หัวใจ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่ง ตัวนี้ก่อนสินักกลัวหรือประมาณสำคัญเนาะ สำคัญแหละ หอมมากๆ เออ ที่ต้องกลายเป็นมือที่สาม มันบ่ดีดอก อืมเป็นตะกินบ่พี่น้องงามๆเลย งามมากนี่ ตั้งแต่เฮ็ดสบู่เป็นนี่ก็บ่ได้เคยซื้อสบู่หุกหน้าเลย อันนี้สบู่สำหรับล้างหน้าเนาะ บ่เคยซื้อสบู่เสียเงินซื้อสบู่อันราคาแพงๆมาล้างหน้าเลยนี่ สบู่สมุนไพร ออร์แกนิกเฮ็ดเองนี่ หัวใจน้อยๆสูตรกาแฟ อันนี้สูตร ใบตำนิ่นกับใบหมัก หุ่งหรือว่าใบมะละกอ หอมเป็นตะกิน อาหารผิวจ้า ใส่ให้เบิ่งนะ อืมใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ฟองสิบ่หลายเด้อ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเพิ่มฟองเนาะ เป็นฟองของเบสสบู่เอง เป็นฟองจากเบสสบู่เองเนาะ ถ้าเราอยากให้มันเป็นฟองหลายๆเรามาใส่ถุงตีฟอง อันนี้เลย หลายคัก ฟองนุ่มๆเลย สบู่ล้างหน้าแม่นสบู่ที่ บ่แสบผิวเด้อ บ่แสบผิวบ่แสบตานี่ ออร์แกนิกสมุนไพรแท้ๆ ฟอกไว้ก็บ่บ่กัดหน้านะ บ่กัดบ่แสบ อืม ฟอกไว้เฮิงๆก็บ่แสบหน้าเนาะ สบู่ที่ดี บ่กัดหน้าเรา ล้างแล้วผิวนุ่มชุ่มชื่นทันที เข้าตาก็บ่แสบเด้อ พี่น้อง สบู่ที่ปกป้องผิว อืม ล้างแล้วผิวนุ่มเลย บ่ได้เฮ็ดให้ผิวขาวเด้อนะ บ่แม่นสบู่บ่ได้เฮ็ดให้ผิวขาว <laughs> สบู่สวยทำความสะอาดหน้านะ ปกป้องผิว อืม นุ่มๆ ผิวนุ่มชุ่มชื่น